สวัสดีนะทุกคน วันนี้ครับเราอยู่ในเกม Roblox นะครับแมป Animal Evolution Simulator นะทุกคน ซึ่งแมปนี้ครับเราจะได้เป็นสัตว์ต่างๆนะครับ ตอนนี้เราเป็นหนอนนะครับ ตอนนี้เราเป็นหนอนตัวน้อยๆเล็กๆน่ารักน่ารักเห็นไหมเพื่อนก็เป็นหนอนเนี่ยแล้วก็มากินเห็ดกันนะครับ แล้วมันกินยังไงเนี่ย มันกินยังไง เนี่ย อ๋อ นี่ กินอย่างนี้ อ๋อ โอเค เข้าใจแล้ว กินอย่างนี้ งับ งับ โอ้ เพื่อนวิวัฒนาการแล้วครับ แล้วกินอย่างนี้ โอ้ เพื่อนเป็นผึ้ง เพื่อนเป็นผึ้ง ให้เราด้วย งับ เอา โอ้ เพื่อนแย่งกินนะ โอ้ อะไรอะ มา กินกัน อ๋อ ตอนนี้เราเป็นมดนะครับ เป็นมด งับ เป็นไง งับ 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 โอเค รู้สึกว่าการงับมันจะแรงขึ้นนะครับ ทำไมนี่มันกินไม่ได้เนี่ย นี่ไง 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 โอเคครับ ตอนนี้เราเป็นอะไรอะ มันคือตัวอะไรอะ ผมไม่รู้นะว่าคือตัวอะไร นี่กินไม่ได้นี่หว่าลืม งับ เรากินเห็ดตรงนี้ดีกว่า ตอนนี้เราเป็นหอยทากนะครับ ตอนนี้เราเป็นหอยทากแล้ว โห ตอนนี้ครับเราเป็นหอยทากนะครับ โอเค มากินกันเลย งับ กินเห็ดยักษ์ โห เพื่อนเป็นอะไรเนี่ย จระเข้เหรอ หรือว่าอลิเกเตอร์ มา งับ งับ อร่อยจริงๆ งับ ตอนนี้ครับเราเป็นผึ้งแล้วนะครับ โอ้ ตอนนี้ครับเราเป็นผึ้งเรียบร้อยแล้ว มา กินกัน งับ กินเห็ดนะครับ กินแต่เห็ดไม่เบื่อมั้งเหรอ งับ มาเป็นผึ้งนะครับ แล้วก็เป็นผึ้งนะครับเป็นผึ้ง โอ้ งับกินเข้าไปครับ แล้วขึ้นมาด้านบนมา งับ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  เนี่ยกินเลย เพื่อก็เป็นผึ้งแล้ว วันนี้เราเป็นการโจมตีได้เป็นไง เอาเหรอ นี่ครับตอนนี้เราเป็นอะไรนะ อะไรอ่ะนี่มันตัวอะไรอ่ะทุกคนผมไม่รู้จักเต่าอ่ะ เต่าหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ งับ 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 ตอนนี้เราเป็นหนูนะครับ ตอนนี้เราเป็นหนูนี่มาสู้ตัวนี้ นี่ไงนี่ไงเป็นไงล่ะเรียบร้อยเป็นอาหารให้ข้าซะ มา ชุบ นี่ มันฟาร์มได้โอ้จะตายแล้ว โอเค กินอาหารเพิ่มหมดแล้วกัน กินเห็ดกัน กินเห็ดนะเพิ่มพลังก่อน งับ โอเค โอ้ตอนนี้เราเป็นอะไรเป็นไก่อะ อันนี้มันคืออะไรบวกเลเวลเพิ่มเลเวล อ๋อ เสียตังค์ร้านค้ามีอะไรขายบ้าง เสียได้โลสบักนะครับ โอเคตอนนี้เรามีตังค์นะครับ มีตังค์200แต่ไม่รู้ว่าดูจากตรงไหนนะ งับ มาเหอะตอนนี้เราเป็นเป็ดหรือว่าไก่อะทุกคน น่าจะเป็นไก่หรือเปล่า หรือว่าเป็นเป็ดน่าจะเป็ดมั้ง ไก่ไม่น่าใช่แบบเนี้ยเป็นเป็ดนะครับตอนนี้เราเป็นเป็ด ว้าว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  มาดิ เป็นไงล่ะ กระโดด นี่แน่ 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 โจมตีเลยโจมตีเลยเป็นไงล่ะ ไงล่ะ นี่เป็นกระต่ายเรียบร้อยเนี่ยกระโดดดึง ดึง ดึง กินกระต่ายแล้วมาดิ มาดิโอ้ นี่เรียบร้อย ร้อยครับ มากินเข้าไป นี่ไงนี่ไง เดินมาจะหมดแล้ว โอเค กินเข้าไปเรื่อยๆครับ โอ้ไม่นะ กระต่าย เดี๋ยวเป็นกระต่าย ดึง นี่ไง โอ้ตอนนี้เราเป็นไอ้เจ้าตัวนี้แหละเขาเรียกว่าอะไรนะ Hedgehog คือแรเม่นเหรอ นี่ไง นี่ นี่ สู้กับเผ่าพันธุ์ตัวเองเนี่ยนะโอ้โห เลือด 1K ตีแรง ยังไม่สู้เว้ยตาย มา งับ เลือดเขาเยอะแต่เลือดเราน้อย เพิ่มพลัง งับ กินละ มันไงล่ะ กินไปเรื่อยๆครับกินไปเรื่อยๆ โอเคครับโอ้ตอนนี้เราเป็นงูนะ แต่งูโคตรน่ากลัวเลยทุกคน แบบน่ากลัวมากเลย มา น่าเป็นงูแล้วเป็นงูแล้วงับ งับ อุ้ยตอนนี้เราเป็น ตัวอะไรอะ หมาเหรอ ใช่หรือเปล่า มันไม่น่าใช่หมามันคือตัวอะไรก็ผมก็ไม่รู้ มันมีให้ดูไหมว่าแบบมันคือตัวอะไร มีไกด์ด้วย เรียบร้อย โอเค กระโดดขึ้นแล้วก็งับ งับอุ้ยตัวนี้ damage โคตรแรงเลยงับทีเดียวตายตาย งับ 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 โอ้ตัวนี้น่ะ ตัวนี้เก่งแน่เลยดูซิ โอ้โห เฮ้ยหมีแล้ว สู้กับหมีได้อะ อุ้ยตอนนี้เราเป็นตัวอะไรเนี่ย นี่มันคือตัวอะไรอะ มองไม่ออกอะ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ เรียบร้อย กัดเข้าไปครับ กัดเข้าไป เรียบร้อย ชนะ นี่เนี่ย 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 ไปกินนี่ก่อน งับ เพิ่มพลังแล้ว บอดี้มีแรงสู้แล้ว เรียบร้อย นี่โอเค งับ งับขาหมีงับขาหมี ขาหมีอร่อยจังเลยอ่ะ งับ งับ ทำไมเราไม่เปลี่ยนสัตว์สักที งับ งับ โอเคเรียบร้อย โอเคเปลี่ยนละ ไงครับตอนนี้เราเป็นหมูนะอูดอูดอูดเป็นหมูแล้วเป็นหมู หมูสู้หมีใครจะชนะ มา โอ้เรียบร้อยหมีตายหมูชนะ ทำไมหมูโหดกว่าหมีเนี่ยปกติหมีมันต้องโหดกว่าหมูนะ เรียบร้อย ไงล่ะไงล่ะ เรียบร้อยชนะ มาดิ มาดิ เรียบร้อย งับ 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 นี่เนี่ย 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 นี่คืออะไรอะ ลองไปดูกัน เราปลดล็อกโซนต่อไปได้แล้วโอเค พังงอนครับจั่วพังงอน อุ้ย damage แรงอยู่ จะสู้เรียบร้อยเราชนะ ตรงนี้มันมีให้อะไรกินบ้าง โอ้โหเดี๋ยวต้องไปกินแล้ว โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ครับแล้วขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย